สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ Learn at Home นะคะ วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เรามาเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่สี่ เรื่องไก่แจ้แซ่เสียง ประจำวันพุธที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราจะใช้หนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ หน้าที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้คลิปจะยาวนิดนึงนะคะนักเรียน จากนั้นเราก็จะทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาค่ะ ในหน้า แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด และ แปดสิบแปด ค่ะ ค่ะ เป็นบทที่สี่นะคะ ไก่แจ้แซ่เสียง เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่หน้า สี่สิบหก นะคะนักเรียน หน้า สี่สิบหก นักเรียนเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาเลยนะคะ ในหน้า สี่สิบหก นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ หรือใครที่เป็นคนเก่งนะคะ ก็อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ อ่าค่ะนะคะ พร้อมนะคะ เริ่มนะคะ ฉันเขียนเรื่องนี้ ให้เพื่อนรักคู่หนึ่งกับครอบครัวที่น่ารักของเขา ความจริงเขาไม่ใช่คนหรอก แต่เป็นไก่แจ้ เพื่อนๆรู้จักไก่แจ้ไหม ถ้าอยากรู้จักก็ตามฉันมา ไก่แจ้ของฉันชื่อเจ้าสร้อย กับเจ้าสวย เจ้าสร้อยเป็นไก่แจ้ตัวผู้ ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่แจ้ตัวเมีย พ่อซื้อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยให้เป็นของขวัญวันเกิด เมื่อปีที่แล้ว ฉันดีใจมาก เพราะอยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองมานานแล้ว ค่ะ ยังอยู่ที่หน้า สี่สิบหก นะคะ เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยเป็นไก่แจ้พันธุ์ไทย พ่อบอกฉันว่าคนไทยเลี้ยงไก่มานานแล้ว ไก่แจ้เป็นไก่สวยงาม ลำตัวเล็กและเตี้ย ตัวผู้มีสีสันสดใส หงอนเป็นแฉก หางเรียวยาวโค้งงอน ส่วนตัวเมีย สีไม่สวยเท่าตัวผู้ ไก่แจ้มีขนหลายสี บางตัวมีสีเดียวล้วนๆ เช่น สีขาว สีดำ สีเทา บางตัวมีหลายสีปนกัน บางทีเรียกชื่อตามสีที่ต่างกัน เช่น สีประดู่ สีดอกหมาก สีกระค่ะ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ หน้าต่อไปนะคะ เจ้าสร้อยของฉันมีลำตัวสีดำสนิท มีขนสร้อยคอเป็นริ้วๆ สีขาวนวลเหมือนสีดอกหมาก และมีขนหางสีเดียวกัน เขาจึงเรียกว่าไก่สีดอกหมาก ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่สีประดู่ ขนของมันสีน้ำตาล คล้ายๆกับสีนกกระจอก นกกระจอกไทยนะ ไม่ใช่นกกระจอกเทศ ทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวยชอบกินข้าวเปลือก แมลงและหญ้า หรืออาหารไก่ที่มีขายตามตลาด มันกินอาหารไม่มาก แต่กินได้ตลอดทั้งวัน หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ นักเรียนจะมีรูปภาพประกอบด้วยนะคะ ต่อไปหน้า สี่สิบแปด ค่ะ พ่อทำบ้านเล็กๆให้มันอยู่ ตอนเช้าก็ปล่อยออกมาเดินเล่นในสนามหญ้าหน้าบ้าน ทั้งคู่เดินเตาะแตะต้วมเตี้ยม ดูน่ารักน่าขัน ค่ะ หน้า สี่สิบแปด ยังไม่จบนะคะ เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยตื่นแต่เช้า มันตื่นก่อนพ่อกับแม่เสียอีก พอตื่นขึ้นมา เจ้าสร้อยก็โก่งคอ ขันเลยทีเดียว จนฉันอยากเปลี่ยนชื่อมันเป็น เจ้านาฬิกาปลุกก็หลายครั้ง พ่อบอกฉันว่าให้ดูตัวอย่างไก่แจ้ เพราะไก่แจ้ขยัน คนเราต้องตื่นก่อนไก่ จะได้เป็นคนขยัน แล้วพ่อก็ชอบท่องกลอนไก่แจ้ ให้ฟังจนฉันจำได้ เพื่อนเพื่อนอยากฟังฉันจะท่องให้ฟัง เพื่อนเพื่อนอยากฟังไหม ฉันจะท่องให้ฟัง จบหน้า สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปหน้า สี่สิบเก้า นะคะ อันนี้เป็นบทกลอนไก่แจ้นะคะ ผู้ประพันธ์นะคะ ตัวเล็กๆนี้นะคะ หม่อมเจ้าประภากรนะคะ เป็นผู้ประพันธ์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านเป็นแบบทำนองเสนาะให้นักเรียนฟังนะคะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โกงคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยค่ะอันนี้ก็เป็นการอ่านแบบทำนองเสนาะนะคะคุณครูอาจจะเสียงสั่นไปนิดนึงนะคะนักเรียนสามารถฝึกเองได้ที่บ้านนะคะ การอ่านทำนองเสนาะได้นะคะก็จะเป็นเสน่ห์ของนักเรียนนะคะเพราะว่ามันจะแสดงถึงว่าเรามีความสามารถนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสอนก็ได้ค่ะ ต่อไปในหน้าห้าสิบนะคะ กลอนที่ฉันท่องให้ฟังนี้พ่อบอกว่าเป็นบทดอกสร้อยสุภาษิตที่เป็นบทอ่านของเก่านักเรียนแต่ก่อนเขาท่องจำกันฉันว่าพวกเราก็ควรท่องจำด้วยเพื่อนๆเห็นด้วยไหม ถ้าเรานึกถึงคำสอนของคุณครูขยันอ่านหนังสือวันละครั้งสองครั้งเหมือนที่ไก่แจ้ขยันขันเราก็คงมีความสุขทุกวันค่ะ ต่อไปนะคะแม่ของฉันก็เหมือนกันชอบนำไก่มาเปรียบกับคนแม่บอกให้ฉันอาบน้ำแต่งตัวซักเสื้อผ้าให้สะอาดให้ฉันดูอย่างเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยเพราะมันชอบไซขนทำความสะอาดขนของมันทุกวัน แม่ชอบพูดว่าไก่งามเพราะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งฉันว่ายังมีสำนวนอีกมากที่เกี่ยวกับไก่แต่ฉันนึกได้เท่านี้เพื่อนๆล่ะเคยได้ยินสำนวนอะไรอีกบ้าง หน้าห้าสิบยังไม่จบนะคะ สายแล้วฉันคงเขียนเท่านี้ก่อนจะต้องรีบไปดูเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยพ่อบอกว่าวันนี้เจ้าสร้อยจะมีลูกเจี๊ยบเล็กๆเพราะมันฟักไข่มายี่สิบเอ็ดวันแล้ว ค่ะหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ แหมฉันตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เห็นลูกเจี๊ยบ ตัวเล็กๆในครอบครัวของเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยลูกๆของมันจะมีสีอะไรบ้างนะ ค่ะสีอะไรคะนักเรียนเห็นไหมสีเหลืองๆนะ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อที่ทักษะภาษานะคะในหน้าแปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดและแปดสิบแปดนะคะนักเรียน ทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ค่ะเปิดหน้าแปดสิบห้ากันได้เลยนะคะหน้าแปดสิบห้านะคะข้อที่เก้าเขียนชื่อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยใต้ภาพนะคะ ก็จะมีภาพมาให้นะคะแล้วให้นักเรียนนะคะเขียนว่าตัวไหนเป็นเจ้าสร้อยตัวไหนเป็นเจ้าสวยนะคะ ทำได้ไหมคะไม่ยากเลยนะคะนักเรียนดูจากในวรรณคดีลำนำได้เลยค่ะ ต่อไป ขีดเครื่องหมายถูกนะคะหนึ่งครั้งหน้าข้อที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสร้อยนะคะและขีดเครื่องหมายถูกสองครั้งหน้าข้อที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสวยนะคะข้อที่หนึ่งไก่แจ้ตัวเมียอ่านักเรียนคิดว่าเป็นเจ้าสร้อยหรือเจ้าสวยคะ เป็นเจ้าสวยนะคะเราต้องขีดถูกสองครั้งค่ะข้อที่สองไก่แจ้ตัวผู้ ไก่แจ้ตัวผู้ก็คือเจ้าสร้อยนะคะ ต่อไป ข้อที่สามมีสีสันสดใสมีหงอนเป็นแฉก ใครเอ่ยเจ้าสร้อยหรือเจ้าสวยคะ เจ้าสร้อยนะคะขีดหนึ่งขีดต่อไปข้อที่สี่ไก่สีประดู่ ไก่สีประดู่คือ เจ้าสวยนะคะขีดสองขีดต่อไปเจ้านาฬิกาปลุก หนึ่งขีดค่ะเป็นเจ้าสร้อยนะคะ ข้อที่หกชอบกินข้าวเปลือกแกลบแกลบและหญ้านะคะก็เป็นหนึ่งขีดค่ะและข้อสุดท้ายฟักไข่ได้ ก็ต้องเป็นเจ้าสวยสองขีดนะคะ นักเรียนทำไปเลยนะคะทำไปพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไป หน้าที่แปดสิบหกนะคะ ข้อที่สิบเลือกเติมเติมคำลงในบท ออดอกสร้อยนี้นะคะหรือบทกลอนนี้นะคะ จะมีคำว่าแซ่สออากอสักสุขสั่งสอนสั่งเรื่อยร้องหมั่นนึกบรรเลงไก่เอ๋ยไก่แจ้นะคะ ให้นักเรียนนำคำมาเติมนะคะในช่องนี้นะคะใครนึกไม่ออกก็สามารถเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำมาดูได้นะคะคุณครูจะยกตัวอย่างเฉลยให้สองข้อนะคะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ถึงยามขันขันอะไรคะ ขันแซ่นะคะใส่คำว่าแซ่ตรงนี้นะคะกระชั้นเสียงโก่งคอเรื่อยร้องซ้องสำเนียงนักเรียนก็ใส่มาเลยนะคะเวลานักเรียนนำคำมาใส่ก็กากบาทไปด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเรานำคำไหนมาเขียนแล้วนักเรียนจะได้ไม่งงนะคะ ที่เหลือนะคะอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกห้าช่องตรงนี้ เดี๋ยวนักเรียนทำเองนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนต้องทำได้อยู่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะในหน้าแปดสิบเจ็ดหน้าแปดสิบเจ็ดข้อสิบเอ็ดหาคำตรงกันข้ามเติมในช่องว่างนะคะ เสียใจอะไรเอ่ยที่ตรงข้ามกับเสียใจคะ ดีใจค่ะต่อไปตัวใหญ่ตัวใหญ่ตรงข้ามกับอะไรคะ ตัวเล็กค่ะต่อไปตัวผู้ตัวผู้ก็ต้องตรงข้ามกับตัวเมีย ต่อไปหลังบ้านหลังบ้านตรงข้ามกับอะไรคะ อ่าหลังบ้านต้องตรงข้ามกับหน้าบ้านนะคะต้องเป็นหอนออาหนาหนาโทหน้าอันนี้คุณครูเขียนผิดนักเรียนแก้ด้วยนะคะต่อไป เกียจคร้านเกียจคร้านใครเป็นบ้างใครเป็นบ้าง ใครที่เป็นเด็กเกียจคร้านนะคะก็คือเด็กที่ขี้เกียจนะคะไม่ดีนะคะ เกียจคร้านก็จะต้องตรงข้ามกับขยันค่ะต่อไปของใหม่เดี๋ยวนักเรียนคิดเองความทุกข์ตรงข้ามกับอะไร สกปรกตรงข้ามกับอะไรเดี๋ยวนักเรียนหาคำตอบแล้วเติมเองเลยนะคะ ต่อไปหน้าแปด แปดสิบอะไรเอ่ย อ่ะหน้าแปดสิบเจ็ดนะคะแปดสิบเจ็ดข้อที่สิบสองตอบคำถามเกี่ยวกับไก่แจ้ประโยชน์ของไก่มีอะไรบ้างนักเรียนคิดดูสิคะ มีอะไรบ้างมีเยอะเลย ปลุกเราตอนเช้านะคะบ้านใครที่เลี้ยงไก่หรือว่าข้างๆบ้านเลี้ยงไก่เนี่ย ไก่จะตื่นก่อนเราแล้วจะขันเอกอีเอกเอกนะคะแล้วก็จะปลุกเรานะคะสมัยก่อนไม่มีนาฬิกาปลุกนะคะ ต่อไป ออกไข่นะคะออกไข่ให้เรารับประทานและเป็นอาหารให้เรากินด้วยนะคะ ใครที่คิดประโยชน์ของไก่ ได้อีกนอกจาก สามข้อนี้นักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องเหมือนครูก็ได้นะคะหรือใครอาจจะคิดแตกต่างก็ไม่ไม่ผิดค่ะ อ่าทีนี้ เดี๋ยวนะคะมันมันหยอด มันอะไรนะมันเลยไปนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้นะคะ อ่าหน้าที่ แปดสิบแปดค่ะ ชื่อไก่พันธุ์ต่างๆนะคะอันนี้คุณครูก็หารูปภาพมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะตัวที่หนึ่งเป็นไก่แจ้ตัวนี้นะคะไก่แจ้นะคะก็คือเหมือนในบทเรียนของเราเป็นไก่ตัวเล็กๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงเพื่อความสวยงามนะคะ ตัวที่สองตัวนี้ค่ะตัวอะไรคะนักเรียนไก่อะไรคะไก่งวงนะคะไก่งวงเนี่ยสามารถรับประทานได้นะคะ ต่อไปนะคะตัวสุดท้ายสีฟ้าเราจะเรียกว่าไก่ฟ้าค่ะไก่ฟ้าก็เป็นไก่ที่สวยงามเหมือนกันนะคะสีสันสดใสเลยแต่เราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ เห็นได้ยากนะคะ ใครที่คิดชื่อไก่พันธุ์ต่างๆที่นอกเหนือจากคุณครูนะคะ ก็สามารถเขียนได้นะคะ อ่ะต่อไปประโยชน์ของไก่เมื่อกี้เราทำแล้วนะคะ ต่อไป หน้า แปดสิบแปด ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดเอ้ยคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านค่ะ อันนี้ไม่มีอยู่ในวรรณคดีลำนำนะคะ แต่อยู่ในเรื่องโลกร้อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนนะคะ ในครั้งต่อๆไปนะคะ วันนี้นักเรียนก็ทำข้อที่สิบสามไปเลยนะคะ ขอเป็นตัวบรรจงเต็มบรรทัดแบบสวยๆเลยนะคะ หน้า แปดสิบแปด จบแล้ววันนี้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนประจำวันพุธที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนช่วยเหลือนะคะ ในการเรียนการสอนออนไลน์ของเด็กๆนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ และหวังว่าเราคงจะได้เจอกันนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ จะได้เปิดเรียนกันสักทีหนึ่งนะคะ เมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียนขยันอ่านขยันเขียนนะคะ จะได้เป็นเด็กที่เก่งๆตลอดไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ